สวัสดีครับ Could I have the menu หรือ Could I see the menu? ลูกค้าที่ภัตตาคารโอ้หลายหลายคนต้องถามอย่างนี้นะครับ เพราะว่าความหมายก็คือ ขอดูเมนูครับ คำว่ารายการอาหารในภาษาอังกฤษก็คือ menu M E N U ซึ่งทับศัพท์ใช่ไหมครับ เพียงแต่ว่าเราจะออกเสียงว่า menu menu เมื่อกี้นะครับผมขอดูเมนู โดยถามว่า could I have the menu หรือ could I see the menu แต่บางครั้งนะครับเราอาจจะพูดสั้นๆว่า the menu please the menu please hmm คุณในฐานะบริกรอาจจะถามว่า Would you like to see the menu? คุณอยากดูเมนูไหมครับ Would you like to see the menu? แต่ที่จริงแล้วไม่ต้องถามก็ได้ แค่ส่งรายการแล้วพูดว่า the menu sir หรือ the menu madam ก็พอแล้วครับ The menu sir หรือ the menu madam ทวนอีกครั้งหนึ่งครับ Would you like to see the menu? คุณอยากดูรายการอาหารไหมครับ Would you like to see the menu? หรือพูดสั้นๆว่า the menu sir หรือ the menu madam.